สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่อากาศยอดเยี่ยมครับแดดร้อนพอเหมาะฮะทุกคนต่างที่จะมาเที่ยวงานเดินกันเลยครับทุกคนรักกันดีครับผมไม่มีใครเขาบอกแบ็กกันนะ เราคัดก่อนครับคัด
เข้าปากเลย
รอดอย่างงู
เราจะงูนี่มัน
มาก่อนเลย
เกษตรแฟร์
หลายคนคงรู้จักงานเกษตรแฟร์ งานเกษตรแฟร์เป็นงานออกร้านประจำปีที่หลายคนรอคอย จัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี แต่หลายคนคงยังไม่ทราบต้นกำเนิดของการจัดงานเกษตรแฟร์ นั้นมาจากการริเริ่มของหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขณะนั้น ที่ประสงค์ให้คนภายนอกได้รู้จักกิจการทั้งหลาย และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของคนภายนอกด้วย จัดงานขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 3-4 มกราคม พ.ศ. 2491 ในชื่อ ตลาดนัดเกษตรกลางบางเขน ส่วนงานเกษตรแฟร์ปี 66 จัดขึ้นวันที่ 3-11 กุมภาพันธ์
ก็นะฮะวันนี้เราอยู่ที่งานเกษตรแฟร์นะฮะซึ่งเป็นเกษตรแฟร์ปี 66 เนาะ66 จัดที่เกษตรศาสตร์เขตบางเขตหรือมหาลัยเกษตรที่เรารู้จักกันดีนะฮะในปีนี้นะฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักพวกเรานะฮะพวกเรานี่คือคลิปแรกของพวกเรา พวกเราคือแก๊ง5หย่อยพาหลอยงานเกษตรครับผมต่อมือฮะ แน่นอนนะผมจะแนะนำตัวกันก่อนคนแรกฮะหย่อยที่หนึ่งฮะคุณชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับผมเฟิร์สหย่อยครับ
ผมตังหย่อยครับ
ไปครับผมเยียหย่อยครับเป็นผู้ดำเนินพิธีกรหลักครับผมไปฮะเราไปดูงานเกษตรกันดีกว่าฮะ
เอาแล้วกูอ่ะ กูด้วยดิ
ลุยเลย
เขารู้จักมึง
เขาคนมึงดัง
กูพูดดิคนยังไม่รู้ชื่อกู
คนดังคนดัง
ลืมแล้วมั้งเนี่ย
คนดังคนดัง
ต้องรู้จักกูก่อน
อ่ะ
ครับผมก็ชื่อไอ้ขวานย้อยนะครับ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากตัวเธอไม่สนใจ
ครับผม เอามันไปกันแล้วนี่ ไอ้เหี้ยไม่รอกูอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราจะมาอยู่ในช่วงสัมภาษณ์นิสิตนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เด็กม.เกษตรกันดีกว่าครับ
ไปด้วยครับ นี่คือเด็กเกษตรแท้ๆนะฮะ เราต้องไปหาเด็กเกษตรแท้ๆเพราะว่าเรามาถึงถิ่นฮะเราต้องอยู่ที่เกษตรสัมภาษณ์นิสิตฮะ
อ๋อนี่น้องครับน้อง
ครับ
น้องเรียนเกษตรหรือเปล่าครับ
เรียนอยู่เกษตรครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ชอบครับได้มีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้มาเดินเที่ยวเล่นอาหารก็อร่อยครับ
กูก็เรียนกับมึงมามึงเรียนส่วนนั้น
เอา
ใครปล่อยคิววะเนี่ยเฮ้ยเก็บหน่อยดิ
โทษครับโทษครับโทษครับลืมคิวลืมคิว
เฮ้ย มึงก็เรียนนี่
กูก็สวนนะ
สวนอะไรครับ
กูเรียนสวนยาง
จะบ้า มึงเรียนสวนอะไรนะ
สวนยาง
สวนยางสวนนันเพื่อนกูนี่ม.2
ม.2 เวียดนาม
อ่ะม.3 อ่ะ
ตุรกี
อ่ะม.4 อ่ะ
เคนยาม
.5
เข็นผัก
ทำไมเขียนผักอ่ะ
หาเงินส่งตัวเองเรียน
โอ้ยจนเนาะ ลูกตันยู
ไร้สาระไอ้เหี้ยไปที่อื่นต่อ
ไปด้วยฮะแต่รักมากมากมากพอแล้ว
สำหรับร้านแรกเป็นเนื้อย่างข้าวเหนียวเนื้อย่างนะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จะไปดูกันเลยอร่อยจริงไหม เอา
ไม้ก็ได้สามไม้ลองท้อง
5ไม้ครับข้าวเหนียวหนึ่ง
สั่งไม่ได้เลยตัวนี้
ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
บอกสามไม้สั่งห้าเอาใจ
ลูกไม้ตื้น
ลูกไม้
ตื้น
เฉาก๊วยไหมเฉาก๊วยไหม ไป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 เฉาก๊วยไปไปเฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยไปไปไป เอาแก้วหนึ่งครับ
แก้วอะไรครับแก้วละ29เป็นมิตรนะ
ไม่ได้
ฮะ
มันต้อง5 คนเอาแก้วเดียวเองเหรอ
เอาไงดีอ่ะ
เอาไงดี
เป็นคนใจอ่อนเลย
ใจอ่อนเลยเอา2แก้วเลยครับ
ลองแหล่งใต้ที่ลองแหล่งมีแหล่งใต้
สั่ง
ลูกไม้ตื้น
คุณสั่งเฉาก๊วยเป็นภาษาใต้
ผมอยากฟังเฉาก๊วยแบบภาษาใต้ ขอสักหนึ่งพูด
เฉาก๊วยภาษาใต้
เฉาก๊วยภาษาใต้เรียกว่าอะไร
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยตรงๆอ่ะ
เออ
ภาษาใต้แหละ
ภาษาใต้ก็เฉาก๊วย
เอาเฉาก๊วยลงดูไปคืออะไรไม่มี
ไม่มีไม่มี
มาเราจะมาให้ตากล้องชิมกันเลยนะครับ
เป็นไงครับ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 
เป็นไงครับ
จืด
จืด
จืดเหรอ
โอ้ย
มึงยังไม่ซาวไง
แม่ค้าน่ารักกู
เขาชมเรา
ไม่คนไม่คนไม่ซาว
แกงข้าวอร่อยเรานะ อร่อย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 
จองไงเนี่ยเนื้อกูเย็นหมดแล้วไอ้เหี้ย
กินก่อนกินก่อน
ต่อไปเป็นชิมเนื้อ ร้านเนื้อ
เหลืออะไรโคขุน อะไรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอาไปคนละไม้
คนละไม้คนละไม้
สโลแกนเขานะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ไปฮะลุยฮะ
แล้วข้าวเหนียวอ่ะ
อร่อย
ยัง
มันแหนมนะครับอร่อยดี
ไม่ผมมาให้ได้ คือมันถึงถามว่าถึงขั้นแบบว่าว้าวไหมไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอร่อยคือกินได้อร่อยนะอร่อย
กินได้
กินได้กินได้
ไม้ละ10
ไม้ละ10
แพง
ขายเป็นมิตรเหมือนที่ผมบอกครับ
ไม่หรอคือ
อย่าที่มาก
เออ
เนื้อหมดแล้วฮะข้าวเหนียวไม่ตามเลย ข้าวเหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว
เหนียวเหนียว
ไอ้เหี้ยเนื้อหมดแล้วแดกเหนียว
เดี๋ยวข้าวเหนียวจิ้มเฉาก๊วย
เออ
ได้ก้อนหนึ่งพอดีเลย
อันนี้พันอะไรวะ นี่พันอะไรวะ
พันพ่อมึงดิ
เฮ้ย ชูเมงมีอะไรชูเมงมีอะไร
สวัสดีครับผมคือชูเมง
ไม่นั่นปอมนี่หว่า
ปอมที่ไหนหมาจริง
หมาจริง
ปอม
บอมเนี้ยอะไรหมาจริง
จริงๆ หมาจริง
โอ้ยเฮียไปเถอะ
พลาดเลย
อ๋อพัน จิ้มแล้วเรียบร้อยอร่อยเต็มคำนะ กลับหมดไม้ฮะกลับหมดร้านเลยเนี่ยชิมเขามี10ไม้กะกิน10ไม้เลยตายเอาอย่างนี้ตาย อะไรบลูทูธ
ซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ดมันก็บลูทูธ
ใช่เป็นไง
นี่ขนมไอ้ขนมนี่มันกินธรรมดาไม่ได้ จีบกินจีบ
อืม
อร่อยอ่ะ
รสดี
หมายถึงว่ารสชาติเขาดี
ไม่ไม่ชูรส
ที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับ
เสียงต้นฉบับ
แวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
นี่คือเสียงที่ทุกคนได้ยินกันนะ
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
กังราว
แต่ก็แต่ผ่านมาผ่านมาแก้แล้วใน
เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ และสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
ชาวกระปัดธงชัยไม่ว่าเจ้า
ครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมา
นะครับ วันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ
โอ้
เรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกัน
เขา ขายเฉาก๊วยฮะสังคมคุณนะ
เดี๋ยวมานี่
สำหรับขนมจีบ เข้าปากเลย5 ชิ้น5 คนพอดี
อร่อย
เคี้ยวก่อนดิเคี้ยวก่อน
เผ็ด
แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะกำลังหิวกันแต่ไม่ค่อยสนเรื่องรายการเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เป็นยังไง
ปกติอ่ะ ขนมจีบอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นซอส ปกติ
อุ้ย
เอาเรียบร้อย
แต่มันจะเป็นซอส ปกติ
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยฮะ
ได้คอนเทนต์หนึ่งกลุ่มนะครับ
ร้อยฮะ
แต่เนี้ยมันมีน้ำจิ้มซีฟู้ด มันถือว่าเป็นร้านที่ ดี
อ๋อใช่ปกติมันจะเป็นจิ๊กโชว์
ไปพวกนั้น
เป็นจิ๊กโชว์แต่ว่าเปลี่ยนเป็นซีฟู้ด
แต่ว่าเนี้ยอร่อย
ถือว่าไอเดียดีนะ
ได้
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่ได้กินเลยนี่หว่า
ขวัญไม่กินเลย
ใช่ใช่ใช่ ล้างก่อน กูล้างไง
ขวัญมาเดี๋ยวกูป้อน แล้วมันตกพื้นแล้วมึงจะล้างใช่หรอ มึงเอาหลอดมาจิ้มจบมึงเอาหลอดมาจิ้ม
เออไม่หลอดมาไม่หลอดมาคีบวะเนี่ยมึงแม่ง ล้างทำไมดูนี่นี่
คอนเทนต์การประยุกต์นะครับ
นี่
นี่
โอ้โถดู
กูอยากรู้ว่ามันได้ไหม
เดี๋ยว
จิ้มไปเลยเสียบไปเลย
เสียบกู
เออ
คุณน่ะหัดใช้ของเป็นประโยชน์มาเขาให้มาหลอดอ่ะไม่ทืนถือโกโก้
เป็นไงรสชาติ
ปอนโซปอนโซปอนโซ
เฮ้ยแล้วดีนะดีนะ แล้วมึงนะใช้เวลาหน่อย
ให้ตากล้องด้วยนะครับ
อาจารย์เขาทำคลิป20ใช่ปะ
ใช่
เราทำสัก3 ชั่วโมงไหมเผื่อได้คะแนนเยอะ
เออว่ะ กะแบบไอ้ดูจนเปื่อยอะ
เบิ้ลเลย
ขางอกลากงอกเลยเอาอีกชิ้นนะ
ไอ้ขวัญไอ้ขวัญไอ้ขวัญ
เอายังไม่กินนะเนี่ย
ตัวก่อนเหรอยังไม่ได้กินสิกูทำตก
เอา
ไปครับคุณโซ
อร่อยครับ อร่อย
อร่อย
ใช่ใช่อร่อย
นะครับ
อร่อยให้คะแนนเท่าไหร่
ให้8แล้วกัน8 เต็ม 10
โอ้หลอดเนียนหมดแล้ว
สกปรกแค่สกปรก
ไปมึงซดเลยมึงซดเลยซดเลย ซดเข้าปากเลยซดเข้าปากเลย
โอ้ไม่ให้กูพลิกเลยเหรอ
วิตามินน่ะ
ซดเลยรึด
ขอรีวิวแบบคนใต้
อร่อยหน้าสั่น
แบบชอบแบบคนใต้แบบร้อยเลยขอครับแบบคนใต้เร็ว
ร้อยอย่างงู
ร้อยจังร้อยจังงู
พลิกมาก่อนเลย
อ๋ออะไรแปลว่านะอะไร
พลิกมาก่อนไง
พลิกมากกว่าเลย
พลิกมาก่อนเลย
พลิกมาก่อนเลย
จัดให้กูพลิกทั้งนั้นเลยเฮียเหลือแต่เศษพริกอ่ะก็อยู่ เหลือแต่พริกให้ผม
ลองเลย
ตอนนั้นก็อยู่
ดอกเดียว3 ดอก
ปลาโป่งนะครับโซนปลาโป่งปลาโฟม
ตัวเล็กอย่างนี้3 ดอก 50จับได้ดอกละตัวนะครับ นี่แหละลองเนี่ยจะโดนหลอก ถ้าลองก็คือหลอกแต่เราไม่ต้องหลอกไม่ต้องลองกันดูตัวอย่างได้จริงเลยดู อย่างนี้ได้หนึ่งตัวใหญ่เอาเลยสู้ๆท่าไหนก็ได้แล้วแต่
มาทีนี้เขาจับโอ้แล้ว
จับโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยสัมผัส
นะ
ไปสู้ๆท่าไหนก็ได้ท่าไหนก็ได้นะ
เฮ้ย
อย่างหนึ่งใครลองไหม
นี่ผมลองนะผมลองนะผม
เฮ้ยมันจะได้เหรอ
ผมลองเอากระถือผมไม่ผม
ดอกละตัวตัวละดอก
ทำไปยังไงได้แล้วแต่อย่าให้มันปัก
ปักอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้จริงได้จริง
นี่ปักไหมเนี่ย
ปังแรงปังแรง
เต็มที่ ดูตัวอย่างดูตัวอย่างอีกทีนี่นะจับตรงหัวมันแล้วก็สะบัดดู ที่อย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนกันปักแต่ถ้าไม่ปัก ที่ได้หนึ่งตัวใหญ่ได้จริงไม่หลอก ดอกละตัวเน้นคำว่าไม่หลอก20 บาทก็คือ20ไม่คิดเพิ่มไม่แพง
อันนี้ขอลอง
ผมขอลอง
ลองไม่ได้ลอง
ไม่ได้โดนหลอกโดนหลอกไม่ได้
สำหรับวันนี้ก็น่าจะเดินกันไม่หมดครับ เพราะว่าตอนนี้
มอมันใหญ่
พิธีกร เริ่มจะ ท้อถอยและเหนื่อยล้ากันมากแล้ว
ใช่ครับ
มอมันใหญ่ด้วย 4 กิโล
4เท่าไหร่นะ 4 กิโล
4.5 กิโล
4.5 กิโลฮะ
ใช่งานมันใหญ่ด้วยครับ
ถ้าเดินครบทุกโซนก็คงจะขาเปื่อยอะฮะ
เราก็จะ ตัดเลาะทางไปกินข้าวกันนะครับ
ก็ตอนนี้ฮะ เราก็เดินกันมาได้สัก รวม8 ล้านชั่วโมงได้
เวอร์
เอาเวอร์แบบ
เวอร์เวอร์เวอร์เกิน
พอมัน2 ชั่วโมงฮะ แป๊บนึงสาวน่ารักสาวน่ารักแป๊บนึงสาว
แรงก็เริ่ มจะหมดแรงกันแล้ว
เฮ้ยใจเย็นสิ
น่ารัก สาวน่ารักเลยสาวน่ารัก
เก็บอาการหน่อย
โอเคกันนะ
เออเก็บอาการหน่อยแล้ววะ
สาวน่ารัก สาวน่ารัก
เก็บอาการหน่อยเพื่อนเก็บอาการหน่อย
เฮ้ยมึงตัวดิ ก็นะครับพวกเราก็ได้ซื้อของกันมาส่วนหนึ่ง นี่ครับผมเป็นพริกแห้งฮะพริกแห้งย่างครับผม
เราก็จะมา อันนี้จะเป็นเกี๊ยว ขนมจีบขนมจีบขนมจีบไม่เกี๊ยว อันนี้เป็นหอมทอดครับ
คุณของคุณแรงของคุณแรง
ของผมก็จะเป็น ไก่เขย่านะครับแล้วก็
ไก่เขย่า เขย่าจริงเปล่า
ไหนวะ
มวงเบ้ามวงเบ้า
มงเบ้าคนใต้เรียกงี้เหรอ
หมวงเบาครับของคนใต้ครับของคนใต้
มงเบ้ามงเบ้า
ใช่ไม่มีมะม่วง
โอ้มงเบ้า
ขอชิมหน่อยได้ไหม
มงเบ้า
มาดิ
มงเบ้า
หยิบเลย
ชิมเลยมงเบ้าดิมงเบ้า
โอ้มันเป็นชิ้นอย่าง
ก็เรียกได้ว่า
เออเป็นชิ้นเลย
นี้นี่หว่า
ก็เดินกันมาครึ่งทางแล้วแหละครับจากโซนแรกที่เริ่มโซนดีเนาะ
ชิ้น10 บาท
อืม
ใช่
โซนดีแล้วก็เดินกันมาได้ครึ่งทางแล้ว
อืม
ใส่ไปเลย
ตอนนี้คือพักทานข้าวกันก่อนเพราะว่าหิวมากฮะเดินมาประมาณ2
ใส่ไปเลย
ชั่วโมงได้แล้วยังไม่ได้กินอะไรกันเลยก็
แรงเริ่มกิน
ขอกินข้าวก่อนฮะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะโซนต่อไปครับผม
ไก่ซื้อร้านไหนวะ
ร้านฝั่งนู้นนะ
เอออร่อยดีเหมือนนี่หว่า
เออกูก็ว่าอร่อย
อืมอร่อย
เออไม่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 อร่อยละ
เอาไอ้สัตว์อร่อย
ไม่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 อร่อย
เออไม่อร่อยก็แล้วแต่มึงแหละ
ก่อนฮะ ตอนนี้นะฮะก็บอกเลยว่า พวกเรานั้นจากที่กินข้าวเสร็จกันตรงเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เราก็ได้ทำการเดินทางมาฮะ เพื่อจะไปโซนถัดไปครับผมเดินไปยังไงครับผมตอนนี้อยู่กรมประมง ครับผมจะเดินกันไปยังไงฮะตอนนี้ ก็จริงๆครับมันมีรถนั่งนะมีรถนั่งนะเราคิดว่าค่อยคนชราไงเรามันวัยรุ่นฮะเราวัยรุ่นอยู่แล้วเรา
สายลุย
สายลุย
แล้วเป็นไงครับจุดสายลุย
เห็นไหมฮะตะคริวฮะ
แทบตาย
เป็นก้อนฮะตะคริวเป็นก้อนฮะ
กูเจอนกว่ะเจอนกว่ะ
เฮ้ย โอ้ย เขามีชีวิตประมาณนั้นนกอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ไปฮะ
ไปต่อ
ตอนนี้ของกินนะ ของกินน่าอร่อยมากฮะ เคฟตรงนี้ผมว่า น่าจะเป็นเคฟที่เขาแนะนำมากฮะอะไร
แล้วมึงไม่ถ่ายกู
อะไร
บอกมึงจะถ่ายกูแล้วมึง
ถึงคิวแล้วนี่ตลาดสะพานพุทธแล้วเนี่ยเขาเข้าแล้วเนี่ย
สะพานพุทธอะไรมึงใช้กูไปยืน
เอาไปครับไปดีกว่าดุย
อันนี้ก็จะเป็นขนมลานะขนม ดังของนครศรีนะครับจำนครศรีเพราะว่าช่วงเทศกาลเดือน10เขาจะมีขนมนี้มาขายเป็นประจำ
ขนมลากับขนมม้านี่แตกต่างกันไง
ลาจะมีหนวด
ละมา
ม้าไม่มีหนวดม้าดิกะโหลกด้วยขายยังไงครับผม
ประวัติอ่ะ
ก็ตังมาของไป
40ไป
เอาถุงนึงครับ
ถุงนึงครับผม
เอาแบบนี้ครับ
แล้วขนมขึ้นลากินได้เหรอ
นั่นดิเขาเอาของลามาขายถูกว่าคือว่าน่าโดนแม่ค้าตบ โดนแม่ค้าตบแน่เนี่ย ขอบคุณครับ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่าตอนนี้เราอยู่โซน A แล้วนะฮะ นี่คือโซนหลักที่ทุกคนต่างมาเดินกันนะฮะ รอก่อนนะก็
หาป่ะ
ฮะ
ไอ้ขวัญมาขี่คันนี้ไป
ไอ้ขวัญมึงขี่ไปดิ
ขี่ไป
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย ขี่ของ
คอมเลยขวัญ
ก็ตอนนี้เราอยู่โซน A แล้วฮะคือเป็นโซนหลักของงานนี้เราก็มาที่โซนสุดท้ายเนาะโซนสุดท้ายเพื่อปิดงานนะแล้วก็สั่งของขึ้นชื่อว่า Underback นะ ก็เป็นของที่ชาชักเด่นแล้วก็โกโก้เด่นนะจากชาใต้
ใช่เป็นชาแบรนด์ดัง
ก็เมื่อกี้จะมีสั่งลาเราชิมลาหน่อยดีกว่าลารสชาติยังไงชิมลาดิ เขาบอกเขา represent ว่าของใต้แม่งดีมาก
เป็นขนมผีเปรตนะครับ
ผีเป็ด
ใช่เขามาไหว้ผีเปรตอยากให้ความรู้ช่วง5โจมีสมองนี่
หรอ ไอ้เฟิร์สลองดิ
แล้วแป้งนะครับ แล้วก็ ในช่วงเทศกาลไหว้ผีชิงเปรตอ่ะ เขาจะเอาเนี้ยขนมเนี้ยมา
เป็นไง
กองสูงแล้วก็ให้วิ่งมาชิงกันเป็นคนอ่ะวิ่งมาชิงกัน
ให้ปีน ให้ปีน
เขาบอกว่าปีอะไรนะให้เป็ด
ปีจะมีใช่ให้เป็ดกิน ตอนเปิดแล้วนะครับ ตีพอดดิแม่
เหนียวเหนียวแข็งแข็งหวานหวาน
อร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยมันก็โอเคนะมันเหมือนฝอยทอง ที่แห้งๆเอ้า
กูเหมือนขยำบินอ่ะ
ไม่ได้นะจะชักอะไม่เป็นไรเอามาทอดมาลองเลยลองนะเอามาทอดมาลอง
เทไปแล้ว
นั่งชิมแมลงทอด เรียกว่านะรถด่วน
อันนี้ใหม่สิ
อ๋อหมายไทยจะอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนใช่ปะ
ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
จะมารีวิวกันเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามานี่
ต้องการซีอิ๊ว
มีรถไม่ช้าด้วยนะมีรถไม่ช้าด้วยนะ
รถอะไรวะรถไม่ช้า
รถด่วน
เฮ้ยมุกเหี้ยอ่ะ ไอ้แก้วอ่ะ
จากชาชักก่อนนะครับ
เขาการันตีว่าเจ้าดังฮะจากทาวอินทาวฮะเป็นที่มีกระแสช่วงหนึ่งนะดังมากดังมากไหนลองชิมโกโก้เลย
โกโก้
อันนี้อร่อย หวานมัน
นะ
หอม
โกโก้เป็นไง โกโก้เป็นไง
ครับโกโก้เข้มเต็มรสช็อกโกแลต เราจะมาลองชาชัก
เฮ้ยมันต้องยิ้มผมมีช็อกโกแลตผมมีช็อกโกแลต ตายแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาล่ะเราตากล้องเฮ้ย
ข้น
เฮ้ยดีเลยผมว่าดี
signature เขา
เฮ้ยดีดีดี
หวานมัน
อันนี้เหมือนชาเย็นเลย
หมาย
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้เหมือนชาเย็นเลยนะ
ก็มันชาเย็นนะ
เอามาชัก
ใช่เหรอ
อย่างเงี้ย
เออไม่รู้แต่ผมชอบอันนี้เพราะว่า
ชาเย็นเลย
เอาลองชาเย็นเหรอ
มาตากล้อง
ยืนเบะปากแล้วเมื่อกี้จะร้องไห้แล้วตากล้องอ่ะ ตากล้องไม่ไหวแล้วเฮ้ยชาอร่อย
อันนี้ชาชักใช่ปะ
อ่ะ
มึงเคยชักปะ
ชักอะไร
ชักชา
เออชักชาเคยไหม
เคย
เค
ตอนอยู่ใต้
คนใต้ต้องเล่นว่าว จุฬาต้องเคยบ้างแหละ
ว่าวเป้าด้วยรู้จักไหมว่าวเป้ารู้จักเหรอ
รู้จักอะไรวะอธิบายก่อนว่าเป้าคืออะไรเดี๋ยวนะ
ว่าวเป้าก็คือว่าว
มึงเยี่ยง
ก็คือว่าวเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นรูป ว่าบอกไม่ถูกอ่ะ
เป็นรูปเหมือนปีตาโขน
เอาไปช่างมันเถอะป่ะเดี๋ยวไม่มี
ถือว่าไม่มีอะไรขึ้นนะก็ตอนนี้ก็ได้ลาสมควรแล้ว
ก็สำหรับงานเกษตรแฟร์นะ มองค่อนข้างกว้างถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเนี่ยเตรียมแรงมาให้ดีๆเพราะมันกว้างมาก เดินกันเมื่อยเลย
วันนี้ยังเดินไม่ครบ
เดินไม่ครบเลยซ้ำ
นี่เราเดินลัดมานะ
และที่สำคัญเตรียมแรงมาอย่างเดียวไม่พอ ต้องเตรียมตังค์มาด้วย
ใช่เพราะว่าราคาโบราคาเป็นมิตร
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเอาเป็นว่าเราดูปีหน้าแล้วกัน ก็นี่ก็
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะตอนนี้เกิด คอนเทนต์นะในการจัดการเกษตรนะครับเป็นบทเรียนขั้นยิ่งใหญ่ คุณตังครับคุณโดนอะไรมาครับผม
กระเป๋าตังค์หายครับ ทุกท่านก็ไปก็ระวังกันให้ดีนะครับ ก็จะซื้อน้ำขวดเนี้ย ผมต้องยืมตังค์เพื่อน เพื่อที่จะซื้อน้ำเพราะว่ากระเป๋าตังค์ไปแล้วเกษตรแฟร์เล่นกูแล้ว
เอาตังค์มีเท่าไหร่
มี100
ดีนะไม่มีบัตรประชาชนไม่มีบัตรอะไรก็ถือว่าโชคดีไป
แล้วก็ ใช่
เพราะว่าพวกเราตอนนี้คือเราออกมาจากเกษตรแฟร์แล้วเราเดินตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนจตุจักร
สวนจตุจักร
เมื่อมาพักผ่อนนะแต่รายการเสร็จปอบเพื่อนหน่อยปอบเพื่อน
ดีใจด้วยนะเฮ้ยเสียใจด้วยเสียใจด้วย
เดี๋ยวใจดิมึงเดี๋ยวใจ
เป๋าตังค์หาย
นะ
ก็ได้สอนเขาด้วยนะครับ
ฝากไว้คิดนะว่า ดูแลนิดนึงนะเพราะว่าถึงแต่กาดก็เยอะนะเราว่า
กาดเยอะ
กาดเยอะแต่ว่าก็
แต่กาด
คนก็เยอะเหมือนกัน
ต่อยกัน
คนเยอะคนเยอะกว่า
น่าจะดูไม่ทัน
ใช่ดูไม่ทั่วถึง ก็นะครับก็แค่นี้ครับมาฝากเป็นเตือนเป็นสุดท้ายฮะก็คำพูดคำจาใดพวกเราไม่สุภาพในคลิปก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมก็
พูดกันแนวเพื่อนครับ
นะครับแนวเพื่อนเพื่อนกันนะขอโทษจริงๆเพราะ ก็ครั้งแรกครับพบกับพวกเราใหม่แล้วครับ5หย่อยตอนนี้เหลือ3แล้วพอดีว่าพี่เฟิร์นเขาแยก
ต้องไปซ้อมบอลต่อ
ไปซ้อมบอลต่อครับ
สี่สิ
อ๋อสี่ตากล้อง
สี่ตากล้องอีกหนึ่งตากล้อง
ก็เลยเหลือแค่4หย่อยครับผมก็ลาก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ
คัตเตอร์ไม่มีกรรไกรหมด
ไกลตัดจมูก
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับไมค์กล้องนะครับ
ไม่แล้วทำไมมึงไม่หาอย่างอื่นที่มันตัดได้แล้วมันตัดกับหมู
คัตเตอร์หมด กรรไกรหมด เอาไงมีอะไรเนี่ย
เยอะดูดราม่าฮะ
อ๋อเซ็กชวล
เชื่อแล้ว
มันเป็นพวกกูเป็นไบค์ที่เราที่ไหนนะมีแม็กเลย
กระดกเว้ย
เอาเก็บไว้ตัดของจมูก
มึงเก็บได้ของจมูก เล่มเล่มมาเล่มมา
นี่ได้แล้ว
เอาเริ่มบ่อยเอาเริ่มบ่อย
โคตรเท่เลย
เนี่ยได้ละแจ๋ว
สวัสดีครับ
test เดี๋ยว test ก่อน
test ดู
เออเราต้องลองนี้เลย
เอ๊ะจะเปิดรายการก็ได้เลย ถ้าเปิดก็ได้นะไม่ต้องไปไกลเลยได้เลย ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราต้องไปหา
อ๋อนี่ไง
ผู้ดำเนินรายการอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
เฟิร์สนะฮะ ตอนนี้คุณเขาบอกอยู่ M ฮะแต่ที่ผมมองอยู่นี่คือมี A ฮะกับ B ฮะ M อยู่ไหน
แต่ BTS นะดิ
ฮะ BTS
MRT หาไม่เจอ
ตอนนี้ไม่อยู่ M
ตึก
ตึกไอ้สัตว์ตึก
มันบอกว่าตึก M M อะไร
M M คอม
150
M
ไป
ตายแล้ว